สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องเพลงพาเพลินนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการเก็บไข่มดแดงนะคะ แล้วก็จะมีการเลือกอะไรด้วยนะคะ
ถ้าอยากดูกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องตามหาคนเก็บไข่มดแดงก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ไกลกันมากนะคะ ทุกคนเราก็อยู่ใกล้คนเก็บไข่มดแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คนคะตอนนี้เขาก็กำลังเก็บอยู่นะคะ นั่นค่ะ ก็อาจจะลำบากหน่อยนะคะต้องระวังมดแดงกัดด้วยนะคะ
นั่นนะคะคือคนมาดูแล้วก็ให้กำลังใจคนเก็บไข่มดแดง
ทุกคนตอนนี้ก็จะไปหารังต่อไปกันนะคะ
กระสอบเมื่อกี้ทุกคนเห็นกันใช่ไหมคะ มันคือกระสอบที่ไว้สำหรับเก็บไข่มดแดงค่ะ
มาดูใกล้ๆกันค่ะทุกคน
เราต้องระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะกัดเราค่ะ
ก็มานั่งพักที่บ้านพักริมป่ายางนะคะ ก็บรรยากาศดีมาก แต่ว่าป่ายางเนี้ยเขาอะขุดให้เป็นร่องให้เป็นแบบคูด้วยนะคะ เพื่อเวลาเอ่อช่วงฤดูฝนฝนก็จะตกจะมีน้ำแล้วก็สามารถ จับปลาได้ด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้ำแห้งนะคะ เลยจับปลาไม่ได้โอเค ทุกคนคะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการเลือกไข่มดแดงแล้วนะคะ
เราเลือกมดดำออกนะคะ ไม่ไม้เลยค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
คือตอนนี้กลิ่นหอมมากค่ะ
วันนี้ก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ กี้ก็คือกลิ่นหอมมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเราก็ขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะคะ แล้วก็จบคลิปกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
เอาตอนนี้ยายติ้วนะครับ อ่าไปก่อยมดแดงแล้วนะครับ
นี่ก็คืออาจารย์ของเรานะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บไข่มดแดงนะคะ
ไข่มันก็มาแดงค่ะ
นี่ก็คือหลานอาจารย์นะคะทุกคน
ลูกอาจารย์ค่ะ ลูกอาจารย์ค่ะหนึ่งสองสามค่ะยิ้มหน่อยค่ะลูกลูกอาจารย์ไข่ไข่
ค่ะ
ไข่มดแดงยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ค่ะ